สวัสดีค่ะ สุขภาพดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม เลิศล้ำคุณภาพการศึกษา เอกลักษณ์ประจำโรงเรียนอนุบาลเธียรวนนท์ของพวกเรา โดยเรามุ่งเน้นการเรียนการสอนให้นักเรียนได้รับความรู้คู่กับคุณธรรม ทั้งยังสนับสนุนทางด้านกิจกรรม เพื่อให้บุตรหลานของท่านเติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพอย่างแท้จริง
ในเสื้อคอยเปียก เสื้อคอยเปียก เสื้อคอยเปียก แม่ตับเต่า ออกลูกข้างหลัง เป็นแม่อีหยัง โอ้ แม่อีนุ่ม แม่อีนุ่ม
โรงเรียนอนุบาลเธียรวนนท์เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 86 หมู่ 15 บ้านหนองเรือคำ ตำบลวัดหลวง อำเภอพลวิสัย จังหวัดหนองคาย บุคลากรภายในโรงเรียนประกอบด้วย ผู้รับใบอนุญาต นางสาวรัตติยา สารคม ผู้อำนวยการโรงเรียน นางนิธิวดี มาตา คุณครูจำนวน 20 ท่าน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 ท่าน รวมบุคลากรครูคุณภาพทั้งสิ้น 30 ท่าน โรงเรียนอนุบาลเธียรวนนท์ส่งเสริมพัฒนาครูบุคลากรทางการศึกษา ให้มีศักยภาพในด้านการจัดกระบวนการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาผู้เรียนด้านคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันที่พึงประสงค์ รักความเป็นไทย และมีวิถีชีวิตตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ เทคโนโลยี ศิลปะ ภาษา ดนตรี กีฬา รวมถึงอาคารสถานที่จัดการเรียนการสอนที่มีหลากหลายและเหมาะสมกับผู้เรียน ปีการศึกษา 2555 โรงเรียนอนุบาลเธียรวนนท์มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สูงกว่าระดับประเทศ ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนอนุบาลเธียรวนนท์ได้รับรางวัลเป็นสถานศึกษาต้นแบบนวัตกรรมการศึกษา เพื่อพัฒนาทักษะการคิดและคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจังหวัดหนองคาย